ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม สตาร์ท SmartKey FORD RANGER นะครับ XLT นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ สตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ รีโมทตัวนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถในระยะที่รีโมททำงานนะครับ สามถึงห้า เมตร รถก็จะล็อกพร้อมเสียงสัญญาณนะครับ เดินพ้นระยะนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่รูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ พร้อมเสียงสัญญาณตอบรับนะครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปสายฟ้าค้างไว้ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ เดินเข้าไปใกล้รถรถก็จะปลดล็อกให้นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ทำงานปกตินะครับ กดล็อกนะครับ กดคลายล็อกนะครับ SmartKey กดปุ่ม สตาร์ท รีโมท สตาร์ท ร้านช่างกล้าครับ